โอ้ย สิบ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 
เป็นไรเป็นไรสิบอะไรสิบอะไร
สิบ สงสัยอะเดอยากรู้ใช่ไหมฮะว่าสิบคืออะไรตอนนี้นะต้องชมจนจบคลิปนะชมกันยาวๆนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์แจกหนักแจกใหญ่จัดเต็มให้เราจะแจกแบบแหลกๆเลยนะสวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับผมอยู่ที่หมูกระทะสิบบาทเท่านั้นนะฮะ เฮ้ยสิบบาทเหรอโอเคนะ
พี่พีทคะ
ขา
คนเสื้อม่วงใครเหรอคะ
เสื้อม่วงเป็น คนนี้เป็นคนที่จะว่าเขาใจดีก็ได้ใจใจร้ายก็ได้ ข้อดีของเขาก็มาเขามาเรียงในจานแล้วก็ทุกถ้วยของเขาเนี่ยมีการซีลปิดอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะสะอาดแน่นอนนะมาดูนี่ไม่มีหมูหมักด้วย ไส้อ่อนเฮ้ยแต่ทุกจานนี่เขาซีลหมดเลยจริงๆนะเนี่ยนี่นี่นี่ข้อดีของเราคืออะไรครับของร้านเนี้ยของร้านเนี้ย
สดสะอาดแล้วก็อร่อย
สดสะอาด อร่อยปกติเนี่ยคนมาทานประมาณทุกกี่ถ้วยกัน
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ประมาณยี่สิบอัพค่ะ
โอ้ยสิบอ่ะแบบ
น้อยน้อยน้อยนะคะ ที่แบบว่า
เฮ้ยนี่น้อยๆนะยี่สิบก็บอกน้อยๆนะพี่ว่าพี่พีชจะกินได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ ให้ห้าร้อยเลย
โอ้ตายนะหมูกระทะห้าพันเนี่ย
ไม่ตายหนูเคยเห็นพี่กินบะหมี่อยู่
โอ้ยมันเลยผมกินแก้บนมันเลยผมกินแก้บนเอาล้อเล่นล้อเล่นพวกเครื่องในจะมีตับ มาแล้วมีไส้อ่อนมีหมึกครับหมึกครับ
เฮ้ยผมถามไม่ดีมันมีขอบกระด้งคือแสดงว่าที่ร้านมีเนื้อเหรอ
นี่ค่ะ มีเป็น
มี
อ๋อมีเนื้อ
เนื้อ
จริง
ด้วยเหรอ
ไขมันใช่
มาก แล้วเขาดูดที่ไหนกันนะแล้วเขาดูดที่ไหนกันนะ
ไม่ใช่ คนละเนื้อ
อ๋ออ๋ออันนี้หมายถึงมีเนื้อดูตลกอะไรผม อันนี้ขายยังไง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบอันนี้เป็นหูกุ้งแบบมีกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำนี่ แล้วก็เป็นแบบหมูแบบนี้เอ้ยก็อย่างนี้มองคุ้มนะ นี่อันนี้เป็นเป็นเนื้อเขาเนื้อสไลด์ดีเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไอ้ไอ้พวกสิบสิบบาทเนี่ยเราจะเช็คบิลมาสักเท่าไหร่เอาแบบอิ่มอิ่มพอดีนะแต่เฮ้ยแต่ตอนที่ผมจะเลือกของไปกินอ่ะผมขอสักหน่อยได้ไหมนี่ Befita เอสครับผมกินก่อนมื้ออาหารสิบถึงสิบห้านาทีตัวนี้นะครับลดความอยากได้คุมความหิวได้บำรุงสมองด้วยและที่สำคัญนะครับอันเนี้ยข้อดีของ Befita เอสนะครับคือเร่งการเผาผลาญช่วยการเผาผลาญซึ่งบางคนเนี่ยเอาไปไปกินตอนนี้จูนออกกำลังกายเนื้อตัว Befita เอสเนี่ยจะเป็นเยลลี่ครับรสสตรอเบอรี่ผสมเม็ดเชียหอมมากหอมมากนี่ฮะจะให้ดีที่สุดนะเอาเข้าตู้เย็นเอากินเหมือนขนมเลยแล้วที่สำคัญนะครับไม่มีน้ำตาลด้วยศูนย์แคล อืมสิบถึงสิบห้านาทีก่อนมื้ออาหารเดี๋ยวระหว่างนี้นะเดี๋ยวเราไปเลือกพวกนี้แล้วเดี๋ยวไปตั้งตั้งโต๊ะเลยไป จะไม่ไหวเอานะพีท ไม่พอหรอกครับได้ได้ได้รอบสามรอบสาม มองน่ากินอยู่นะเราก็เลือกเฉพาะที่เราชอบแล้วกันนี่ถ้วยละห้าสิบห้าสิบ ระวังกัน สวัสดีครับ มาใหม่ หาเวลาหยิบ เนี่ยตัดกำลังเชื่อดิ มันเยอะไงคุ้มไง มาแล้วครับผมนี่ผมเอามาเรียงไปที่โต๊ะนี่ก็เป็นชุดแรกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอีกแน่ครับแต่ก่อนอื่นครับผมขอบอกก่อนนะครับว่าวันนี้Befitaเราจัดใหญ่เล่นใหญ่และจัดหนักมากแจกกันจุกๆเลยฮะกับโปรสิบเดือนสิบครับผม
I, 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 I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my, I love the way my beat. I love the way my body's moving to the beat.
เล ไป ลงหมูกระทะกูหมดเลยมาฮะอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราBefitaเรานะฮะจัดใหญ่จริงๆครับโปรสิบเดือนสิบนะครับเราจะมีเกมมาให้ให้กับคนดูได้เล่นด้วยนะครับเราไม่ได้แค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับใครที่ตอบถูกเนี่ยเรามีรางวัลให้รางวัลเนี่ยหลายตังค์เลยนะนะเกมง่ายๆครับแค่วันนี้ผมจะซ่อนเลขสิบไว้ว่ามีทั้งหมดกี่จุดอันนี้ผมบอกไม่ได้นะคุณต้องดูเองแต่ต้นจนจบนะครับคนที่ตอบถูกทั้งหมด ทุกจุดได้ครบทุกจุดสิบท่านแรกครับผมจะให้Befita สิบกล่องสิบรางวัลนะเท่านั้นนะฮะนี่เราให้ไปเลยเราแจกทั้งหมดสิบรางวัลครับหนึ่งร้อยกล่องนะครับสำหรับสิบท่านแรกที่ตอบถูกครบทุกจุดที่เราซ่อนเลขสิบไว้ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้เป็นตัวแบบขายดีเลยมันเป็นผลิตภัณฑ์แรกของเราเอง
ตัวนี้นะคะช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายดีท็อกซ์แล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายด้วยค่ะ
อันนี้เสียงแหบนะ คือต้องบอกว่า Befita เจลลี่เนี่ยใครที่มีปัญหาขับถ่ายครับรู้สึกว่าถ่ายยากทานมื้อหนักๆแบบนี้รู้สึกว่าไม่โล่งท้องเลยอึดอัดนี่เลย Befita เจลลี่ตัวนี้ครับก่อนนอนนะครับซองเดียวครับรู้เรื่องส่วนนี่ Befita เอสยังไงลูก
ช่วยคุมหิวค่ะปรับระบบเผาผลาญ
อุ้ย นี่
บำรุงสมองดีด้วย
สุดยอดปกติเนี่ยคุมหิวเนี่ยไอเวลาผู้หญิงเขาอยากดูแลตัวเองการคุมหิวนี่สำคัญไหม
สำคัญมาก
Befita เอสครับอันนี้ผมขอบอกในผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมนะตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องคุมหิวลดความอยากได้บำรุงสมองครับแล้วก็เผาผลาญถ้าเรากินคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยการเผาผลาญจะดีมากๆเลยครับ Befita เอสตัวนี้นะครับกินก่อนมื้ออาหารนะครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีที่สำคัญครับอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนอนพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบถ้วนแค่นี้ครับรับรองว่าหุ่นคุณดีแน่นอนครับผมฝากไว้ง่ายๆเลยขอบคุณมากขอบคุณมากถ้า
ให้น้องย่างให้
เอ้ยจริงป่ะ
เออให้น้องย่างให้หรือจะให้เมียเข้าไปย่าง
ให้น้องย่าง เฮ้ยแต่น้องก็กินด้วยได้ป่ะ
ได้กันเนี่ยให้น้อง
เอ้ยกินด้วยกันมากินด้วยกัน
เย่
มามามาโอ้โหเย่เลยนะวิวี ผมขอตัดกำลังด้วยไอ้บะหมี่หยกแห้งก่อนนะครับอืมอืม
ไม่ลวกไง
บะหมี่หยกนะฮะ อืม หมายถึงสิบบาทมันเยอะนะตัดกำลังดี อืม สงสัยว่าเองมาทำอะไรเสียงแหบแหบอะไร
ตี้มาเมื่อคืน
ฮะ
ตี้มา
ปีอุ้ย
ตี้ตี้ ตี้ตี้
อ๋อตี อ๋อกูฟังไปหมดไปหมดอ่ะอ่ะ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าคนหนึ่งประมาณเต็มที่ก็ยี่สิบถ้วยเองนะก็อิ่มแล้ว
สักร้อยไหมคะ
ถามว่าพอหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ตังพี่อะพอหรือเปล่า
ทีนี้เคยไหมมีงานอย่างนี้แบบว่าเอามานั่งกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ดี โหก็บอกงานนี้แม่งดีนะ
รับงานกินหมูกระทะ
ดีด้วย อืม พี่กินกินไปคนละกี่ถ้วยอะพี่ ก็เยอะอยู่ใช่ไหมอืมพี่เคยกิน Befita ยัง เนี่ยผมเอาไปให้ลอง พี่กินแล้วพี่จะติดใจ เอาถ้าพี่ยังไม่กินพี่แช่เย็นไว้ก่อนสีแดงนี่ก่อนมื้ออาหารนะพี่สีม่วงนี่ก่อนนอนซองเดียวคืนนี้นะพี่กินก่อนนอนนะซองหนึ่งกินน้ำตามสักสักแก้วหนึ่งแล้วกันเพราะพรีไบโอติกมันทำงานได้ดีในน้ำ ผมแนะนำให้กินก่อนนอนเพราะส่วนตัวพี่ถ้าพี่กินตอนนี้โหเดี๋ยวกลางคืนมันจะไม่ได้นอนนะ เอาแล้ว โชคดีนะคืนนี้โชคดี อย่าลืมไปเล่นเกมนะแจกฟรีสิบกล่องเลยนะ เออกินเลยกินเลย
ชนก่อนแบบเกาหลี
เอาชนชนไง อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อยมาก
อืมหมายถึงหมูอ่ะ
หนู หนู
นุ้ย เอาแล้วชิบหายแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อู้อันนี้ครับตับหมูครับนี่ครับ ไปครับ อือหือ เราพี่เอาน้ำจิ้มสุกี้กับซีฟู้ดมาน้ำจิ้มดี โหพี่กินเยอะอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะ จริงๆนะผมแล้วเป็นห่วงนะติดใจก็ อุดหนุนนะครับนี่ผมวางยาไว้เรียบร้อยแล้วครับ หมูเด้งที่เป็นนมสดอร่อยนะครับอือหือ เขานุ่มๆดีนะ
พี่พีคะ
ขา
คนเสื้อม่วงใครเหรอคะ
เสื้อม่วงเป็น คนนี้เป็นคนที่คุมทุกอย่างเลยลูกจะว่าเขาใจดีก็ได้ใจใจร้ายก็ได้ อ๋อเขาเป็นผู้บริหาร Befita ปกติเขาไม่สนใจหรอกนะไม่มาไม่มาดูไม่มาดู
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
นี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ
ว้าวุ่นแล้วกูว้าวุ่น ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าสดราคาได้แล้วก็ คุณภาพได้นะครับ อืมไอ้ลูกชิ้นเนี้ยข้างในมันเป็นไข่กุ้งนะ
บอก warp หน่อยบอก warp อีกทีนึงก็ได้มา
อืมขึ้นมา
บอก warp หน่อย
บอกวับ
อ่า ไอ จี วี ที ดี เอ็น พี แอล อี อี ค่ะ
อ่า
B A B Y Y underscore J N
รวมน้องไปกินหมูกระทะได้ เติมบะหมี่ไม่หยุดเลยนะเนี่ย เบคอนพันปูอัดครับกินกับบะหมี่ อืม เฮ้ยโห อย่างงนะซ่อนกันอยู่เต็มๆนะ
ซ่อนกันเอง
หมูเขาดีอยู่นะคุณภาพโอ้โอเคใช้ได้เลยนะ อืม ไปครับ อืม
นะ
แน่
เขาเหงาเนี่ย
อ้าวทำไมพี่ไม่มานั่งกับหนูอ่ะ
ของหนูมีคนนั่งด้วยแล้วไง
อ๋อ
ทำไมวันนี้กูเงียบจังวะ ตอนนี้ผมเอาเอาจากใจป่ะผมมาชอบตับต้ม
อ๋อพี่ชอบกินตับ
ตับใช่ชอบตับตับชอบตับตับ อืม ชอบตับต้มอ่ะ ไม่พอเนี่ย
ปกติดู YouTube ป่ะ
ดูพี่พีท
ดูพี่พีทเหรอ
อุ้ยดูพี่พีทหนูกินข้าวไงแล้วหนูก็เปิด
จริงหนูก็ดู
ดูดูพี่พีทเหรอ
ดู The Ghost ดู The Ghost ดู The Ghost
ดูกันดีๆนะครับเลขสิบตรงไหนดูกันดีๆนะฮะ
นี่นั่งดูกินมันเพลินนี่เลขสิบออกไปหลายช่วงแล้วนะ แคมเปญสิบเดือนสิบเรามีกันยาวๆ
คนแบบให้การตอบรับมาดีมากๆไม่รู้ว่าจะแบบขอบคุณวิธีไหนก็เดี๋ยวเอามาแจกแล้วกันนะฮะ ทำไมกินแล้วมันไม่อิ่มเลยวะ เยอะไปแล้วอ่ะ
หนูว่าหนูต้องกินแล้วล่ะ ไม่ไหวละแน่น
อันไหนของพี่อ่ะสุกหรือเปล่า ไปครับ จริงๆมาแบบนี้ก็คุ้มนะครับแล้วก็คุณภาพเขาก็ได้ด้วยนะ มองสะอาด น้องก็เริ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวผมก็จะกินต่อเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เรามีรางวัลแจกคือแค่สิบรางวัลแต่สำหรับใครที่แบบไม่ทันและไม่ได้รางวัลนะไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามีโปรมาให้แล้วกันรับรองว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมให้ไปเจอกับคนที่บริหาร Befita กับผมด้วยแล้วกันนะครับ
พวกเราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจให้Befitaดูแลมาโดยตลอดนะคะ วันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
สำหรับคนที่ร่วมเล่นเกมกับพี่พีทสิบ รางวัลแล้วไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าโปรซื้อ สาม แถม หนึ่ง คุ้มมาก สามารถทักหาน้องแอดมินได้เลย แจ้งโค้ด บี เอฟ พี สิบ ค่ะ จะได้รับสิทธิ์ซื้อสินค้า สาม แถม หนึ่ง มูลค่าเพียง เก้าร้อยหกสิบ บาท จากปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เฉลี่ยต่อกล่องเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ ทักแชทหาน้องแอดมินที่ ไลน์ แอท Befita หรือเพจ Befita Thailand เพจบริษัทนะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมเช็คบัตรตัวแทนก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ
จริงๆเนี่ยมาร้านหมูกระทะเนี่ยความส่วนตัวผมนะผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่านะเพราะว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับเวลากินแบบนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะแวะกันมาได้เลยนะหมูกระทะแม่ลำพึงครับหมูกระทะสิบบาท ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนื่องจากวันนี้นะ Befita เราจัดใหญ่จัดเต็มแจกของรางวัลให้นะครับร่วมเล่นง่ายๆใครที่ดูคลิป YouTube อยู่เนี่ยนะครับแล้วเห็นเลขสิบไม่รู้ว่ามีกี่จุดก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นโพสต์ไว้ให้สำหรับร่วมเล่นเกมแต่โพสต์เนี่ยอยู่ใน Facebook นะดูจาก YouTube ไปตอบในโพสต์ Facebook ที่ผมจะขึ้นให้ว่าร่วมเล่นเกมนะครับตอบว่ามีเลขสิบอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะแล้วคนที่ ตอบถูกทั้งหมดเร็วที่สุด สิบ ท่านแรก เราจะแจก Befita ทั้งหมด สิบ กล่องให้กับ สิบ ท่านแรกที่ตอบถูกนะครับ แต่สำหรับใครที่พลาดนะครับผมไม่ทันไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าทาง Befita เรามีโปรโมชั่นดีๆนะ เข้าไปติดต่อถามแอดมินกันได้เลยนะครับ แต่ใครได้โปรล่าสุดไปที่อีฟกับเจนพูดอันนั้นนะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ แต่หลังมื้ออาหารแบบนี้ครับผมนี่ขอนิดนึง นี่บอกเลยนะฮะ Befita เจลลี่ตัวนี้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีผมพูดอยู่เสมอ ควรจะกินก่อนนอนนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำตามสักหนึ่งแก้วแล้วกันเพื่อมีพรีไบโอติกเนี่ยทำงานได้ดีทำงานได้เต็มที่นะ แนะนำทานก่อนนอน ซองเดียวรู้เรื่องเพราะตัวนี้นะครับบอกเลยฮะช่วยในการปรับสมดุลลำไส้เวลาเราทานมื้อหนักๆแบบนี้นะครับ เราต้องกิน Befita เจลลี่เลยนะครับผมทำให้เรารู้สึกสบายท้องขับถ่ายมีประสิทธิภาพมาก แต่บอกก่อน Befita เจลลี่ตัวนี้ไม่ใช่ยาถ่ายนะครับผมนะแต่ว่าช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราให้ทำงานเป็นไปอย่างธรรมชาติที่สุดนะครับผมและที่สำคัญ Befita ทั้งสองตัวของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับมีอย.แล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานจริงๆนะครับเช็คหมายเลขอย.ได้เลย แล้วทั้งสองตัวยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับผมอันนี้ตอบโจทย์มากๆนะ ใครที่สงสัยอยู่นะครับ ลองผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวได้ทั้ง Befita เอสและ Befita เจลลี่ตัวนี้ได้เลยนะ อย่าลืมไปเล่นเกมกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พีทอีทแหลกในทุกๆช่องทางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามพีทอีทแหลกมาโดยตลอดนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ